สวัสดีพี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ วันนี้เจอกันเร็วขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามาทดลองระบบเวที ด้านข้างเราก็ติด กันน้ำฝนเรียบร้อยแล้ว เหลือติดให้พี่น้องที่นั่งอยู่ในเต็นท์ ดังนั้นเนี่ยพอ ฝนตก ต่อไปนี้เราก็ไม่กลัว วันนี้เดินไปดูรอบๆข้างๆ ด้านหลังที่ ทำแปลงผักกัน โอ้พอฝนมานี่ผักสวยเลยพี่น้องครับ สงสัยวันที่29และ30มิถุนาเนี่ย เราได้ขายผักที่ปลูกแน่นอนเลย แล้วที่สำคัญนะ ไปเห็นแตงโมกำลังติดผลด้วยอ่ะ เนี่ยแตงโม ไร้สาร ต้นก็สวยเครือก็สวย ติดลูก มา 4-5 ลูก ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนได้ไหมแตงโมถึงจะลูกโตเนี่ยฮะ ถ้า1 เดือนได้นี่พอดีเลยวันที่29 30ตลาดอารยะเราเนี่ยขายแตงโมไร้สารทันทีเลย แต่ไม่แน่นะ เดี๋ยวว่าจะขอสักลูกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวต้องขอกับเจ้าของที่ปลูกไว้ไม่รู้ใครปลูก ผมจะขอสักลูกเนี่ยจะเดินเอาไปให้เศรษฐาได้ชิมอาหารดีบ้าง คือเขากินแต่อาหารมีพิษ กินแต่ สิ่งที่ไม่ได้บำรุงร่างกาย ดังนั้นเดี๋ยวลองชิม แตงโมไร้สารจากกองทัพธรรมดูสิว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมพี่น้องครับ จะเอาไปฝากทหารก็ไม่ได้เดี๋ยวก็หาว่าเป็นทหารแตงโมอ่ะ พูดถึงทหารเนี่ย มันมีวาระที่ พวกเราต้องไปเจอ พี่น้องทหารอยู่ในเร็วๆนี้ เพราะว่า กองทัพบกโดยนายทหารรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นผู้ที่ยื่นคำร้อง ให้อัยการ เป็นคนสอบเป็นคนยื่นฟ้องทักษิณชินวัตรข้อหา112ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องถือว่ากองทัพบกถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้ในการปกป้องพระเกียรติยศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้น เมื่อกองทัพบกเป็นผู้ เดินเรื่องเป็นผู้ยื่นคำร้องให้อัยการฟ้องทักษิณและอัยการสั่งฟ้องทักษิณที่ศาลอาญาเรียบร้อยแล้วเนี่ยกองทัพบกต้องเดินหน้าต่อในฐานะเจ้าภาพผู้ ดำเนินการ เดี๋ยวทีมทนายเราเขียนข้อเท็จจริงไม่ให้ก็ได้ถ้าทหารรัฐธรรมนูญไม่อยากเขียนความหมายก็คือว่ากองทัพบกต้องยื่นคัดค้านการประกันตัวของทักษิณชินวัตรไปด้วย
ไม่เหลือเค้าของ
นี่เราต้องไปบอกกองทัพแบบนี้ เราต้องไปหาผู้บัญชาการทหารบกว่า ในฐานะเป็นเจ้าภาพเป็นผู้ร้องให้อัยการเดินเรื่อง ทำข้อหา นะครับเป็นผู้แจ้งความเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดเนี่ย ดังนั้นเนี่ย คุณมีสิทธิ์ทำเรื่องไปที่อัยการ กองทัพบกต้องทำเรื่องไปที่อัยการคัดค้านการประกันตัว ให้อัยการยื่นคัดค้านการประกันตัว คือกองทัพบกต้องยื่นคัดค้านการประกันตัวไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย เราต้อง ไปกระทุ้งกองทัพบกว่าถึงเวลากองทัพในฐานะ ที่เป็นคนยื่นคำร้องตั้งแต่ต้น คุณก็ทำหนังสือไปที่อัยการ เอกสารที่ต้องทำยื่นไปตามมาตรา 108/1 นะครับประมวลการพิจารณาคดีอาญาเนี่ยเขาเขียนไว้อยู่แล้วว่าเหตุที่ไม่ต้องประกันตัวคัดค้านการประกันตัวเพราะหนึ่งเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี ไอ้นี่เข้าหลักเกณฑ์เลยเพราะทักษิณมีประวัติการหลบหนีมา17 ปีใช่ไหมครับ ทนายวินยูก็ออกมาบอกว่าทักษิณเนี่ย หลังจากตกเป็นผู้ ต้องหาก็พร้อมที่จะสู้คดีในชั้นศาลเพราะที่ผ่านมาก็พิสูจน์แล้วว่าทักษิณเดินหน้าสู้คดีมาโดยตลอด สู้คดีอะไร17 ปีหายไปเนี่ย ดังนั้นกองทัพสามารถอ้างเหตุแห่งการขอคัดค้านการประกันตัวได้ 2. เกรงว่าทักษิณจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานซึ่งจะทำให้เสียรูปคดี ดังนั้น เราเนี่ย ไปบอกกองทัพ เดินทางไปใกล้ๆเนี่ยเดินทางไปที่ กองทัพบกไปหาผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินการยื่นฟ้องยื่นคำร้องให้อัยการตั้งแต่ต้น ถ้า นายทหารรัฐธรรมนูญ ไม่อยากทำเอกสาร ไม่เป็นไรทนายสอนและทนายมิ้นพร้อมจะเขียนคำร้องแทนนายทหารเอง นี่เขียนให้ด้วยนะ ทหารมีหน้าที่เอาไปสแตมป์หัวกระดาษเป็นของกองทัพแล้วก็เดินเรื่องส่งเอกสารถ้าไม่อยากส่งเอกสารเดี๋ยวเราจะเป็นบุรุษไปรษณีย์ไปส่งให้เองก็ได้ นี่บริการดีขนาดนี้เลย เพราะเกรงว่าทักษิณจะหลบหนีแต่ผมเนี่ยไม่อยากให้ทักษิณเขาหลบหนี หลบหนีจะไม่จบบ้านเมืองจะไม่จบความวุ่นวายก็จะไม่จบ ทักษิณเนี่ยมีโอกาสครั้งที่สอง ครั้งแรกก็คือเขาไม่ติดคุกเนี่ย โอกาสในการทำให้บ้านเมืองเดินหน้าปลองดองสมานฉันท์เนี่ยเขาสามารถทำได้ตั้งแต่เขาเดินทางกลับมาเมืองไทยคือเขายอมติดคุก ถ้ายอมติดคุกเนี่ย มันเหมือนว่าคุณทักษิณเคารพกระบวนการยุติธรรมอยู่ภายใต้กฎหมาย แต่เขาไปเล่นแง่ เป็นศรีธนญชัย เป็น ภาษาอีสานเขาเรียกเสียงเมียงอะ ใครๆอยู่อีสานบ้างครับ เขาเรียกศรีธนญชัยอ่ะ ไม่ยอมติดคุกนี่ศรีธนญชัยกับ พันท้ายนรสิงห์มีความต่างกัน พันท้ายนรสิงห์เนี่ยแม้แต่ตัวตายยังให้หลักการกฎหมายบ้านเมืองอยู่ แม้ตัวจะตายแต่ให้กฎหมายของบ้านเมืองอยู่ให้พระบาทสมเด็จให้พระเจ้าเสือเนี่ยประหารชีวิตเพื่อดำรงไว้ซึ่งกฎหมาย เนี่ยพันท้ายนรสิงห์แต่ทักษิณเนี่ย ให้กฎหมายตายเพื่อเอาตัวเองรอดอ่ะ ไอ้คนแบบนี้มันคบไม่ได้ ไม่น่าคบด้วยดังนั้นเนี่ยทักษิณมีโอกาสรอบที่สองรอบแรกทำลายกระบวนการยุติธรรมสร้างความไม่ปลองดองไปแล้วถ้าเขาปลองดองจริงอยากให้บ้านเมืองสงบเขาก็เคารพกฎหมายเหมือนคนอื่นยอมติดคุกใช่ไม่ใช่ นี่เป็นรอบที่สองที่เขาจะสามารถแก้ตัวได้ คือเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเคารพในกระบวนการยุติธรรมซะ ก็ยอมติดคุก ยอมว่า ก็เมื่อคนอื่นเขาติดคุกได้ทำไมทักษิณจะติดคุกไม่ได้ ทำไมคุณจะอยู่เหนือกฎหมายเพียงคนเดียวใช่ไม่ใช่ ดังนั้นนี่ผมคิดว่า กองทัพบก ไม่ต้องลากรถถังมาหรอกวันนี้ ไม่ต้องเอารถถังออกมาโชว์ ไม่ต้องเอาอะไรออกมาทั้งสิ้น แค่กองทัพบกยืนยันให้กฎหมายบ้านเมืองเดินหน้าแค่นั้นเองทุกอย่างมันก็จะสร้างความสามัคคีภายในประเทศเองไม่มีคนใดอยู่เหนือกฎหมาย คนผิดก็ดำเนินการตามสิ่งที่ผิด ผมว่า มันมีเหตุที่ต้องไปเยี่ยมกองทัพ ในฐานะพี่น้องประชาชน ไปบอกว่าวันนี้กองทัพต้องดำเนินการแบบนี้1 2 3 4มันจะสร้างความสามัคคีภายในประเทศได้ถ้าทุกคนเคารพกฎหมายเหมือนกันทุกคน ไอ้ที่มันวุ่นวายเพราะว่ามันพยายามสร้างอภินิหารเหนือกฎหมาย ตั้งแต่ทักษิณเองก็สร้างอภินิหาร พอทักษิณสร้างเสร็จก็เอาลูกน้องอีกเอาพิชิตชื่นบานมาสร้างอภินิหารทางกฎหมายอีกมันวุ่นวายเพราะคุณไม่เคารพกฎหมายไงใช่ไม่ใช่ นี่ถ้า อยากสร้างความสามัคคีจริงวันนี้